สำหรับการติดตั้งฝ้าเพดาน ปัจจุบันมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ช่วยให้การติดตั้งฝ้ามีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แถมตัวฝ้าเองยังช่วยกันความร้อนที่จะเข้ามาสู่ตัวบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยสำหรับคลิปนี้เราจะมาชมวิธีการขึ้นโครงคร่าวสำหรับฝ้าเพดานกันครับ พี่สิงห์ครับ ปัจจุบันฝ้ามีกี่ประเภทครับผม
ถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยปกติจะมีอยู่2ประเภทนะครับเราจะเรียกว่าเป็นฝ้าฉาบเรียบกับอีกอันนึงก็คือเป็นฝ้าทีบาร์
มีแบบฉาบเรียบกับแบบทีบาร์
นะครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นคุณสมบัติของตัวฝ้าเองล่ะครับแบ่งได้กี่ประเภทเอ่ย
วันนี้เองเนี่ยวัสดุที่เป็นแผ่นฝ้าเนี่ยมีให้เราเลือกหลากหลายมากนะครับนอกจากจะเป็นแผ่นธรรมดา9มิลเนี่ยที่เราใช้ติดตั้งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยยังมีคุณสมบัติอื่นๆพิเศษอีกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นแผ่นฝ้าเทอร์มาไลน์
ครับผม
นะครับซึ่งจะมีคุณสมบัติกันความร้อนนะครับ กันความร้อนได้ดีเลยเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู
ครับผม
นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ฝ้าที่เราเคลือบด้วย PVC นะครับตัวนี้จะสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ
เคลือบด้วย PVC จะเห็นว่าผิวนี่มีความมันวาวเล็กน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือเวลาเลอะเนี่ยเราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดได้เลยนะครับ
ครับผม
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มหลักแล้วเป็นที่นิยมมากปัจจุบันนะครับก็คือเป็นแผ่นฝ้าที่อะคูสติกเขาเรียกเป็นฝ้าอะคูสติกนะครับใช้สำหรับดูดซับเสียง
ครับผม
นะครับเหมาะสำหรับห้องที่มีเสียงดังแล้วก็เสียงก้องนะครับตัวนี้จะช่วยได้เยอะมาก
แล้วฝ้าทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับมีข้อจำกัดอย่างไรบ้างครับพี่สิงห์
อ๋อฝ้าทั่วๆไปนะครับยกตัวอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ในบ้านเราก็จะเป็นฝ้า9มิลธรรมดา
ฝ้า9มิลธรรมดา
ครับหลังจากติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยบางครั้งเจ้าของบ้านพบว่ามันกันความร้อนไม่ค่อยได้นะครับคือเข้าบ้านไปตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเนี่ยอุณหภูมิในบ้านมันก็ยังจะร้อนนะครับเจ้าของบ้านเขาก็จะแก้โดยการไปซื้อฉนวนที่เราเห็นเป็นม้วนๆนะครับ
ครับผม ครับ
เอาไปปูทับที่ใต้หลังคา
อ๋อต้องไปทับซ้อนอีกชั้นหนึ่งไปบนฝ้า
ใช่ครับเพื่อที่จะกั้นความร้อนนะครับก็จะทำให้มีขั้นตอนการทำงานมากขึ้นมีค่าใช้จ่ายช่างมากขึ้น
ครับผม
นะครับ
และในจุดนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีครับถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มีขั้นตอนมากขึ้น
ตอนนี้เราก็จะแนะนำนะครับสินค้า
ครับผม
ที่เรียกว่า Gyproc Therma Line นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่นำตัวฉนวนซึ่งทำมาจากตัว EPS High Density Foam นะครับติดกับตัวแผ่นยิปซั่ม
ติดอยู่กับแผ่นยิปซั่มเลยใช่ไหมครับ
เลย ใช่ครับเวลาเราติดตั้งงานฝ้าเนี่ย เราก็จะสามารถติดไปพร้อมกันเลยไม่ต้องมาซื้อใส่ภายหลังนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติในการกันความร้อนได้ดีเยี่ยม
กันความร้อนได้ดีเยี่ยมด้วย
ครับ
แล้ววันนี้เรามีตัวนี้ใช่ไหมครับที่จะมาสาธิตเป็นตัวเทอร์มาไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
ครับผมเชิญครับ
ก่อนจะไปเริ่มลงมือสาธิตกันครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ช่างต้องเตรียมครับผม
อ๋ออุปกรณ์สำหรับงานฝ้าก็จะไม่ยุ่งยากนะครับอุปกรณ์ถ้าเครื่องมือก็จะมีแค่คีมตัดโครงตัวสว่านสำหรับยิงสกรูนะครับแล้วก็ค้อนเนี่ยใช้ทุบปรับระยะนิดนึงนะครับ
ครับผม
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแขวนฝ้า
แขวนฝ้า
จากท้องพื้นลงมานะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกสกรูที่ใช้ยึดต่างๆนะครับ
ฝ้าที่เราจะสาธิตวันนี้เป็นฝ้าแบบฉาบเรียบ
เป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ใช้แผ่น Thermaline gyproc Thermaline
โอเค งั้นเราลงมือกันเลยดีกว่าครับ
ไป
ขั้นแรกเราเริ่มที่อะไรครับพี่สิงห์
ขั้นแรกนะครับหลังจากเราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเซตระยะนะครับ
เส้นระยะครับ
เซตระยะระดับความสูงของฝ้าที่เราจะทำการติดตั้ง นะครับหลังจากเซตระยะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะติดตั้งตัวฉากริมก่อนนะครับ
ฉากริมต่อนะครับผม
ครับเดี๋ยวให้ช่าง
สาธิตให้ดู
สาธิตให้ดูครับ
ครับผม
หลังจากที่เรา เช็คและ เซตระดับตัวฝ้าแล้วนะครับ
ครับผม
ครับเราก็จะทำการติดตั้งตัวฉากริม นะครับฉากริมตัวนี้ก็จะมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเราพบว่า บางบ้านเนี่ย ไม่ได้ติดตั้งตัวฉากริมซึ่งก็จะก่อให้เกิดปัญหาภายหลังว่าเราจะพบว่าเป็นรอยแตกร้าวระหว่างผนังกับรอยต่อฝ้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ติด
ช่วยลดปัญหาได้
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องไปตามซ่อมภายหลัง
ครับผม
นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวฉากริมเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็คือเราจะติดตั้งตัว
ครับผม
ชุดหิ้วโครงนะครับชุดหิ้วโครงนี้ก็จะประกอบด้วย2ชิ้นหลักๆตัวนี้ก็จะใช้เจาะยึดติดกับตัวท้องพื้นเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะใช้ตัวชุดแขวนเนี่ยแขวนไป
ชุดหิ้วโครง ครับ ครับผม อ๋อชุดนี้เนาะ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วชุดนี้มันต่างจากทั่วไปยังไงบ้างครับผม
ทั่วไปปกติช่างบางครั้งช่างเนี่ยจะไม่ใช้ตัวชุดแขวนแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ลวด
ใช้ลวดแทน
ครับขึงจากท้องพื้นแล้วก็มาแขวนกับที่ตัวโครงเลย นะครับซึ่งการปรับระยะเนี่ยจะทำได้ยาก
แต่ตัวนี้
นะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายนะครับตัวนี้เวลาเราต้องการปรับระยะเนี่ยเราแค่บีบสปริงแล้วเราก็สามารถเลื่อนระยะ
อ๋อ
สั้นยาวได้ตาม
แล้วพอเราปล่อยปุ๊บมันก็
เวลาปล่อยปุ๊บ
ฟิตเหมือนเดิมแน่นเหมือนเดิม
ครับ แน่นเราไม่สามารถที่จะดึงมันออกมาได้
อ๋อขยับไม่ได้เลย
ครับเดี๋ยวลองดึงดูได้ครับ
แน่นมากฮะแน่นมาก แต่ถ้าบิดปุ๊บเราก็จะขยับได้อย่างนี้อ๋อ
ครับ ก็ทำให้ช่างทำงานได้สะดวกขึ้นด้วยครับแล้วก็ระดับฝ้าของเราก็จะเรียบ เนียน
อืม
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการขึ้นตัวโครงคร่าวหลักนะครับช่างก็จะทำการวัดระยะเพื่อที่จะไปตัดโครงคร่าวหลักให้ได้ตาม ระยะที่ต้องการ หลังจากเราตัดได้ตามระยะแล้วนะครับเราจะตัดตัวปลายโครงเนี่ยเพื่อทำการ พับแล้วก็ยึดติดกับด้านข้างของผนังนะครับ ครับหลังจากที่เราตัดวัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำโครงข้าวหลักนะครับขึ้นมาแขวน เสร็จแล้วเนี่ยช่างก็จะทำการปรับตั้งระยะนะครับก่อนที่จะ ยิงยึดโครงข้าวหลักเข้ากับด้านข้างของผนัง หลังจากเราติดตั้งตัวโครงข้าวหลักเสร็จแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งโครงข้าวซอยนะครับระยะโครงข้าวซอยเนี่ยเราจะติดตั้งทุกๆระยะ40 เซน ตัวนี้เราจะทำการติดตั้งตัวโครงข้าวซอยนะครับ เข้ากับตัวโครงข้าวหลัก ตอนนี้เราก็จะทำการยึดตัวโครงข้าวหลักนะครับเข้ากับตัวโครงข้าวซอยโดยใช้ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับซึ่งเราเรียกว่าตัวล็อกโครงนะครับก็จะเป็นมาตรฐานงานติดตั้งของทาง gyproc เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการล็อกโครงของ gyproc นะครับ
ครับผม
ระหว่างโครงข้าวหลักกับตัวโครงข้าวซอยนะครับเราจะใช้ตัวล็อกโครงตัวนี้นะครับ
อืม อันนี้คือตัวล็อกโครงนะครับผม
ใช่ครับวิธีการก็คือเราก็ใส่เข้าไปที่ตัวโครงข้าวซอย แบบนี้นะครับ แล้วก็ประกบติดกับตัวโครงข้าว
นี่ฮะเดี๋ยวผมจับฝั่งนี้ไว้ให้ฮะ
อย่างเงี้ยครับ
นี่นะครับ
เสร็จแล้วเราก็ประกบติดกับตัวโครงข้าวหลัก
ครับผม
แล้วเราก็พับเข้าไป แค่นี้เองนะครับ
แค่นี้เอง
ใช่แค่นี้ก็
เข้าล็อก
ครับเข้าล็อกแล้ว
ไม่ขยับแล้ว
ครับก็คือสามารถที่จะรับน้ำหนักในแนวนี้ได้
อันนี้นะฮะ ล็อกกันได้เลยฮะตัวนี้นี่
ครับ
เราหาได้ทั่วไปหรือเปล่าครับตัวนี้
ตัวนี้ถ้าทั่วไปเนี่ยอันนี้จะเป็นระบบที่gyprocใช้ นะครับ
เป็นระบบพิเศษ
ครับระบบทั่วไปเนี่ยที่ช่างใช้ช่างก็จะใช้สกรูนะครับขันที่ตัวโครงข้าวซอยเนี่ยยึดกับโครงข้าวหลักโดยตรงเลย
ครับผม ยิงทะลุมาติดกัน
ใช่ครับ ยิงทะลุติดกันเลย
ครับผม
ซึ่งเราก็จะพบปัญหาคล้ายเดิมก็คือว่าหัวสกรูที่มันนูนออกมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวพื้นผิวของฝ้าเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบดี
อ๋อไม่เรียบเสมอ
ครับ นี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับงานโครงข้าวฝ้าก็คือการ ยึดหัวโครงซอยเข้ากับตัวฉากลิง ตอนนี้งานติดตั้งโครงข้าวฝ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเดี๋ยวอยากให้ทดลองดูว่าโครงข้าวของเรามีความแข็งแรงขนาดไหนลอง
ทดสอบได้ด้วย
ได้ครับเชิญครับลองขึ้นไปดึงดูนะครับ
อย่างนี้นะครับผม
แน่นไหม
โอ้แข็งแรงมากครับ เมื่อติดตั้งโครงข้าวเรียบร้อยแล้วคลิปถัดไปเราจะนำแผ่นฝ้าชนิดพิเศษเข้าติดตั้งกับโครงข้าวที่เราได้เตรียมไว้แล้วในวันนี้พร้อมกับทดสอบว่าแผ่นฝ้าชนิดพิเศษนี้จะกันความร้อนได้มากแค่ไหนพลาดไม่ได้เลยครับผมและสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอจาก Thaiwatsadu Channel สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ